สวัสดีครับน้าโรจน์
สวัสดีครับนะ
พอดีว่าเพื่อนชวนไป ลงทะเลอะครับ ยังไม่มีชุดคันชุดรอกเลยครับน้าโรจน์
น้ารู้เปล่าว่าการ ไป ออกทะเลเนี่ย มันตกปลาได้ หลายแบบมากนะ ไม่ว่าจะเป็น jigging นะตกปลาหน้าดินตกข้างเรือตกปลากับข้าว trolling ลอยสาย
ครับ
นะ มันมีหลายแบบมากเลยแล้วเพื่อนนะบอกว่าว่าทริปที่ไปออกเนี่ยจะไปแบบไหนแบบ jigging หรือว่าแบบไป cast หรือว่าไป ลอยอินทรีหรืออะไรยังไง
เห็นเพื่อนมันบอกว่า jigging อะครับน้าโรจน์
เคยรู้ไหมว่าการ jigging มันจะต้องมีอุปกรณ์ค่อนข้างจะเยอะมาก
ครับ เคยดูคลิปน้าโรจน์อยู่ครับผม
อ่ะทีนี้ มันก็อยู่ที่งบประมาณก่อนไม่งั้นเราจะจัดไม่ถูกเพราะว่า รอกตกปลาเนี่ยรอก jig เนี่ยมันก็มีหลายเกรดมีหลายยี่ห้อนะแล้วก็การใช้งานก็ต่างกันไปที่จะไป jig นี่ไป jig ที่ไหนอ่าวไทยหรืออันดามัน
อ่าวไทยครับน้าโรจน์
อ่าวไทยก็ น้ำก็ไม่ลึกเท่าไหร่ ก็ใช้ รอกเป็นลักษณะ อ่าแบบงาน light jig ก็แล้วกันนะ แต่นี้งาน light jig เนี่ยมันก็มีตัวรอกอยู่ ประมาณสอง สองรูปทรง นะครับมันก็มีรูปทรงเป็น monoblock กลมๆกับเป็นหยดน้ำที่สามารถ เอาไป jig ได้โดยการดัดแปลงเอาแขนออกเอาแขนเดียวไปใส่ หรือ จะเป็นหยดน้ำสเปคที่เขาทำมาเพื่องานทะเลเลยกับกันน้ำเค็มเลยแล้วก็เอาไป jigging ได้ราคามันก็จะลดลดลงมาหน่อยกว่าพวกเป็นที่เป็น monoblock พวกนั้น นะก็ต้องรู้ก่อนว่างบประมาณของน้าเนี่ยมีประมาณสักเท่าไหร่สำหรับเราคุยแค่ตัวรอกก่อนนะยังไม่คุยที่คันเบ็ดนะ
เอ่อน้าโรจน์ลองแนะนำ สักชุดหนึ่งได้ไหมครับ
ราคาของรอกเนี่ย กะไว้ว่าเท่าไหร่ยังไม่เกี่ยวกัน นะเอาราคาเฉพาะตัวรอกเนี่ยตั้งใจไว้ประมาณสักกี่บาท
มันมันมันพอเป็นไปไปได้ไหมน้าโรจน์แบบราคาแบบไม่ถึงสองพันบาทนะครับ
รอกจิกเนี่ยนะ ไม่ถึงสองพัน ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันจะต้องไป อยู่ ประมาณ section ที่สองที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือหยดน้ำที่ออกแบบมาเพื่อการ jigging นะไม่ใช่หยดน้ำธรรมดาที่ตีเหยื่อปลอมแล้วเอาไปใส่แขนเดียวไป jig กันอย่างนั้นนะ อันนี้คือหยดน้ำที่ถูกออกแบบมาเพื่อการไป jigging เลยกันแล้วกันอันนี้เดี๋ยวจะให้ดู อ่า ของ วี บี เอส อยู่รุ่นหนึ่ง นะชื่อรุ่น อีคาโกะหรือว่าไอคาโกะ by วี บี เอส ล้อมรับประกัน เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ วี บี เอส เขารับประกันตลอดเลยนะเออ นะครับตัวนี้รอบ หกจุดสาม เจ็ด ลูกปืนอ่ะพลังเบรกสิบหกกิโลน้ำหนักรอกสองร้อยสิบห้ากรัมสังเกตดูนะว่าสมน้ำหนักรอกสองร้อยสิบห้ากรัมเนี่ย เท่ากับเท่ากับรอกตีเหยื่อปลอมทั่วไปเลยนะแล้วก็พลังเบรกที่ได้ไปเนี่ย ระดับสิบหกกิโลเนี่ยหยุดปลาทะเลได้ แน่นอนอยู่แล้วโอ้โหเบาจริงนะฮะแถมตัวนี้เนี่ยมี spool ที่ลึกเก็บสายได้เยอะไปเล่นอันดามันได้เลยแถมมีหน่วงไว้ cast ได้ด้วยอย่างเวลาถ้าเรา jig ๆอยู่นะเกิดเจออ่าลูกปลากำลังหนีปลาใหญ่อยู่สักอย่างเนี่ย เราสามารถเอาเหยื่อที่ jig อยู่ในกด free spool เปิดแล้ว cast ออกไปได้เลย นะแล้วเจ็ดลูกปืนเนี่ยลื่นมากๆแน่นอนนะ นะครับเนี่ยโอ้โหพลังเบรก สุดยอดสิบหกกิโล ผมว่าน่าจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำเพราะปกติเขาลงข้างกล่องไว้ มันจะจะน้อยกว่าความเป็นจริงนะความเป็นจริงจะเบรกได้ดีกว่า การดีไซน์ออกมาก็โอเคนะน้ำหนักเบาใช้ได้ แล้วก็ knob เนี่ยเป็นแบบนี้จับถนัดมือแน่นอนปรับหน่วงได้หลายเบอร์เลย นะครับนี่ก็คือ รุ่น นี่แหละที่ วี แบ็ก ทำออกมาเพื่อตอบสนองการ jigging แล้วก็ลูกปืนของเขาเนี่ยกันน้ำเค็มด้วยเหมาะกับการใช้งานอันนี้เล่นได้ยันอันดามันเลยนะเพราะว่า มันดูแบบ เห็นไหม spool อย่างลึกเลยอ่ะลองไปจับดู เป็นไงครับ
อืม โอ้สปูนสปูนลึกมากเลยนะ
ลื่นไหมลื่นไหม
ลื่นด้วยฮะ
ปกติใช้สายเบอร์อะไรครับเวลาไปจิก
ใช้สาย พี อี เบอร์ไม่เกินเบอร์สองนะฮะเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ
ประมาณเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะ
ใช่ฮะ
ก็ใส่ได้สักสองร้อยเมตรก็พอ
ได้ประมาณ
ไม่ต้องไปใส่เยอะมากมาย
ได้ประมาณกี่เมตรนะฮะนะ
โอ้โหเยอะมากเบอร์สองนะต้องมีสามร้อยสิบเมตร นะแต่ปกติในสายน้าโรจน์เนี่ยเหนียว ใครใช้สายน้าโรจน์ส่วนใหญ่จะใช้พี่หนึ่ง
เบรก
นะไปเล่นเอาเอาไทย
เบรกหนักมากเลยนะฮะ
ได้หนัก ได้หนักนะฮะ อ่าอันนี้เฉพาะ ตัวรอกนะ
ราคามันเท่าไหร่ฮะเนี่ยนะ
สวยไหม
สวยครับ
ชอบไหม
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาท
โอ้
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทโอ้โหไม่ได้เพี้ยน เห็นไหมรอกที่ทำได้ขนาดนี้พลังเบรกขนาดนี้ลูกปืนขนาดนี้ ตอบโจทย์ของนักตกปลา light jig อ่าวไทยได้อันดามันได้ราคาไม่ถึงสองพัน เห็นไหมตอบโจทย์ได้เลยเป๊ะนะส่วนคันเบ็ดเนี่ย
ครับ
ตั้งใจเอาไว้ว่าสักราคาประมาณสักกี่บาทดี
มันมันมีคันที่ราคาพอๆกับไอตัวรอกไหมครับนะ
หมายถึงว่าเอาราคาในเรทสองพันบวกลบประมาณนี้นะ
ครับได้ครับ
คือจริงๆอ่ะมันมีอยู่นะแต่เดี๋ยวดูแล้วกันว่า จะชอบหรือเปล่า นี่เลย Slow Force เป็น X Cross ทั้งคันเลยนะฮะด้ามนี่ฮะเป็น Fuden อี วี เอ Receive ก็เป็น Fuji guide ก็เป็น Fuji แต่ มันเป็นไกด์วน นะความยาวเนี่ย หกฟุตหกนะเป็นท่อนเดียวเลย นะครับ weight ก็เล่นเหยื่อได้เลยนะฮะไปจนถึง max แบบสองร้อยห้าสิบกรัมเลยนะไกด์เป็นฟูจิ อืมคอนไนด้วยบุไนลื่นมาก ไกด์วน กับ blank X Cross ดียังไง คือบอกเลยหักยาก ไกด์ยิ่งวางถี่ยิ่งหักยากนี่วางไกด์นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบวางไกด์สิบตัวหกฟุตหกนะ แล้ว blank X Cross ไปถึงปลายเลย เหนียวสะใจดีดเด้งดีแน่นอน power lift สูงมาก เล่นได้ทั้ง slow ได้ทั้ง speed นะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ ว่าจับดูว่าน้ำหนักเนี่ย เบาขนาดไหน แล้วเดี๋ยวจะบอกราคาให้อ่ะ
โอ้โห เบามากเลยครับนะ
เห็นไหม นี่เดี๋ยวผมจะจับให้นะ อ่าลุกขึ้นยืนเลยก็ได้ครับ เหมือนจริงจริงๆเลยหนีบเลยอ่า
ไกด์วนด้วยเหรอครับ
ไกด์วนด้วยอ่ายกนี่เห็นไหมฮะ แรงดีไหมครับ ตึงดีไหม อ่าเนี่ยผมจับกดลงไปอีกโอ้โห นะ อ่าถ้าเล่นเดี๋ยวไม่ถึงสองร้อยห้าสิบกรัมเล่นตัวนี้ เบาดีเซนดีนะ
อย่างเบาอ่ะ
อ่าชอบไหมล่ะ
ถือได้ทั้งวันนะครับเนี่ย
ไม่เมื่อยไงก็นักตกปลามือใหม่ส่วนใหญ่ คนที่จะ jigging กันเนี่ย ผมเห็นมาถามผมหลายคนแล้วสุดท้ายไปถึงเมื่อย <laughs> นั่งเล่นกินเหล้าไม่เคยได้ jig เอาเราประกบกันดูค่ะ
ครับผม
จัดไป
ขออนุญาตนะครับ
ตัดไปเลยไฟไปเลย ลองดูเลย นะ วิซิตเป็นไงฟูจิเกาะแน่นดีไหม
แน่นตึบเลยครับ
อ่าถ้าลอง jig ดูลองทำท่า jig ดูว่าเวลาหนีบใต้รักแร้เราแล้วเรามีความรู้สึกกับลูกปืนนะ เห็นไหม
หืมเบา
น้ำเบานะ
เบาครับ คันนี้มันเท่าไหร่ฮะนะนะรถ
สองพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เบาเหนียว นะแล้ววัสดุที่ได้ไปคุ้มค่ามากเพราะคิดดูว่าเฉพาะไกด์ฟูจิกับ resist ฟูจิเท่าไหร่แล้วถ้าเราไปประกอบคันเองอะ แล้ว blank X Cross เส้นหนึ่งเท่าไหร่ นี่เบ็ดเสร็จตัวเลยสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วก็ ตัวรอกอิคาโกะอีกเท่าไหร่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาท นะ หนึ่งแปดเก้าศูนย์บวกสองหนึ่ง เก้าศูนย์ สี่พันแปดสิบบาทแล้วเราปัดเศษไปอีกเหลือสี่พันเห็นไหมครับ สี่พันได้ชุด jig แล้วชุดหนึ่งจะมีปลายสายนะ solid ring speed ring เบ็ดสามทางตัว jig นะแล้วเหยื่อนะฮะแล้วก็เบ็ด jig <coughs> ตะขอต่างๆงานปลายสายสลิงหรือว่าสาย พี เดี๋ยวเชิญเลือก ด้านนู้นได้เลยของเรามีจัดไว้เต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวซอยอยู่ตรงนี้เลย นะเดี๋ยวนะเดินดูแล้วกันโทษครับว่าชุดนี้
ครับ
ทำการบ้านให้ตอบโจทย์ให้แล้วนะ
ครับ
สี่พันบาทนะ
เดี๋ยว พวกพวกที่จะไปด้วยกัน ถ้าเกิดว่าบางคนยังไม่มีอุปกรณ์เดี๋ยวยังไงผมแนะนำให้มาซื้อกับน้าโรจน์แล้วกันนะครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวนะไปดูอุปกรณ์ปลายสายก่อนแล้วกันเนาะตกลงตอบโจทย์ให้แล้วนะสี่พันนะ
ครับนะ ครับผม ตังค์เหลือด้วยฮะ
จัด ดังเหลือแล้วนะเหลือใช้ไปไปซื้อเยอะเยอะ
ครับผม ได้ฮะ